สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย มาติดตามข่าวการเลือกผู้นำของสปป.ลาวกันบ้าง ที่ล่าสุดมีรายงานข่าวว่านายกทองลุนสีสุลิดได้รับเลือกเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางพรรคประชาชนปฏิวัติลาวแทนนายบุญยังวรจิตและตามธรรมเนียมปฏิบัตินายทองลุนจะได้รับเลือกเป็นประธานประเทศสปป.ลาวคนใหม่อีกด้วย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานจากสื่อของสปป.ลาวว่า นายทองลุนสีสุลิด นายกรัฐมนตรี ได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางคนที่ สิบเอ็ด ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ในการประชุมผู้แทนทั่วประเทศพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ครั้งที่ สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดในพรรค สืบต่อจากนายบุญยังวรจิตที่หมดวาระนายบุญยังวรจิต ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานประเทศสปป.ลาวคนปัจจุบัน ที่มีวาระ ห้า ปี และในฐานะผู้นำรัฐกำลังสิ้นสุดลง รวมทั้งดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคเป็นเวลา ห้า ปี หลังจากที่ได้รับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยขั้นตอนต่อจากนี้สภานิติบัญญัติจะเลือกผู้นำรัฐคนใหม่ ทั้งประธานประเทศและนายกรัฐมนตรี และอนุมัติคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดใหม่ โดยนายทองลุนจะได้รับเลือกให้เป็นประธานประเทศสปป.ลาวคนใหม่ หากยึดตามธรรมเนียมปฏิบัติ นายทองลุนสีสุลิดเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบหก ปี เกิดที่แขวงหัวพัน สปป.ลาว เรียนหนังสือที่หัวพันระหว่าง พศ สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง ต่อมาได้เข้าไปศึกษาต่อที่สหภาพโซเวียตและเวียดนาม โดยนายทองลุนสามารถพูดภาษาเวียดนาม อังกฤษ และรัสเซียได้อย่างคล่องแคล่ว โดยก่อนหน้านี้มีตำแหน่งที่สำคัญเช่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ระหว่าง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และสวัสดิการทางสังคม ระหว่าง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และสมาชิกรัฐสภา ระหว่างปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้น โดยเขาเป็นนายกรัฐมนตรีของลาวที่เคยตั้งเป้าหมายไว้ว่าประเทศลาวจะหลุดพ้นจากความยากจนสู่ประเทศพัฒนาปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าสปป.ลาวภายใต้การนำของนายทองลุนสีสุลิดซึ่งถือว่าเป็นผู้นำการเมืองสายปัญญาชน จะนำพาสปป.ลาวไปทิศทางใด จะสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องให้กำลังใจในการทำงานเพื่อพี่น้องชาวลาว และร่วมกันนำพาและพัฒนาชาติอาเซียนให้เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศต่อไป หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ